หยุดหยุดหยุดทำการแสดงสักครู่ครับ
ทำไมครับผม
เมื่อกี้ท่านเจ้าภาพโทรมาหาผม
ว่า
เขาบอกโอ้เพลงไทยร้องได้อย่างเพลงไทยขอเพลงญี่ปุ่นหน่อยได้ไหม
ร้องได้ไหมครับผม
ร้องได้แต่เผอิญเมื่อกี้ไม่มี music นะครับตอนนี้มี music แล้วเดี๋ยวขอจัดให้เลยนะครับ
ครับผม
เพลงญี่ปุ่นนะฮะที่ขอเข้ามานะครับ
ครับ
ฮิโตโตโตฮิโตโตฮิโตโตโตฮิโตโตฮิโตโตเท่าหน้ามึง
ไอ้บ้า
มึงตีมือกูทำไมอะ
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
เพลงญี่ปุ่นจัดให้เจ้าภาพกันแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวเลยทะลึ่งอย่างเลย
จัดให้แล้วนะครับ
แล้วฉันจะหยุดชีวิตกับคนนี้แต่ว่ามันจะดีสักแค่ไหน
โอ้
อะไรวะ
เจ้าภาพเขาบอกญี่ปุ่นไม่ถูกใจเลย
เปลี่ยนอีกแล้ว
เดี๋ยวขอแบบอินเดียหน่อยได้ไหมอินเดีย
ได้ไหมจัดไปเลย
เขาเรียกย้อนพลตะโอ้โห
เดี๋ยวให้ music มึงรับรางวัลกัน
เฮ้ยเพิ่งรู้พนาก็ชอบของแปลกเหมือนกันเว้ย
โอ้โห
นะ เอานะ
เอาครับผม
พร้อมนะพลตะอินเดียนะ
มันพร้อมตั้งนานแล้วไอ้บ้า
เฮ้ยพ่อมึงเป็นทหารหรือเปล่าวิดพื้นเก่งเหลือเกิน เอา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 
เอ้า
ฮิโบนะฮิโบนะฮิโบนะฮิโบฮิโบนะฮิโบนะฮิโบนะฮิโบ
พอ ไอ้สองเพลงมึงเนี่ยอะไรเนี่ยทะลึ่งนั่นเลย
ใครเปิดโซดาก็ดังโบ๊ะเลย
ไม่ได้เปิดตู้เนี่ยตี
นะ
ตู้เนี่ยตี
จัดให้แล้วนะครับไม่ให้ขอแล้วนะครับปิดช่วงขอไปแล้วนะครับ
แล้วฉัน
เฮ้
ความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอคนเดียว ชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่ามันจะดีสักแค่
สักแค่ไหน
ความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอคนเดียว เธอคู่เธอคู่เธอคู่ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ
เธอคู่เธอคู่เธอคู่ฉันจะไปไหนจ้ะเธอคู่เธอคู่เธอคู่เป็นเธอได้ไหมอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไปได้ไปได้เป็นเธอคู่
ว้า